ถ้ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราผิด เราจะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ เพจนี้จะอยู่ใน Facebook นะคะ วันนี้ป้าปอก็มีเรื่องอยากจะบอกนะคะ ว่าถ้ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราผิด เราจะทำยังไงดี บางคนก็บอกว่าอ้าดีจังเลย ใครก็ไม่รู้โอนเงินผิดมาเข้าบัญชีเรา โชคดีจริงๆ เอาไปใช้เลยดีกว่าละล่า แบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วเราจะต้องทำยังไงดีล่ะ ค่ะป้าปอมีคำแนะนำมาให้นะคะ ว่าถ้ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราผิด เราจะไปใช้ของเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้พวกเราก็จะมีแอปแจ้งเตือนใช่ไหมคะ บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราผิด เราจะต้องทำสามข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือต้องรีบไปติดต่อธนาคารเลยนะคะ เพื่อให้เขาตรวจสอบว่าเงินใครล่ะ โอนมาจากไหนล่ะ ธนาคารเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบได้นะคะ ถ้ามีคนโอนผิดเขาจะรู้ว่าใครนะโอนเข้ามา อันที่สองก็คือ ถ้าเขาโอนเงินผิดจริงๆ เราก็ต้องเขียนใบยินยอม ให้เขาโอนเงินกลับไปให้เจ้าตัวนะคะ แสดงว่ามันจะต้องมีการติดต่อระหว่างเรา หรือธนาคารกับเจ้าตัวคนที่โอนเงินผิดนะคะ เพราะว่าคนที่โอนเงินผิดเขาก็ไม่สามารถที่จะดึงเงินคืนได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเซ็นยินยอมให้ให้ทางธนาคารโอนเงินจากบัญชีเรากลับไปให้คนที่โอนมาให้เรา งงไหมคะ ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เงินเราเราจะต้องโอนไปคืนเจ้าของ แต่ว่าการที่จะเอาเงินออกจากบัญชีเรา เราจะต้องเป็นคนเซ็นยินยอมว่าเอาเงินจำนวนนี้แหละออกไปจากบัญชีของฉันซะ มันไม่ใช่เงินฉัน อันที่สามนะคะก็คือ การดำเนินการโอน เราอย่าเป็นคนโอนนะคะ ต้องให้ธนาคารเป็นคนโอน เพราะว่าถ้าเราไปทำธุรกรรมเองอาจจะเข้าข่าย ว่าเราเป็นมิจฉาชีพ มีความผิดติดคุกเข้าไปอีก แย่เลยนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปดำเนินการโอนแทนใครนะคะ ควรจะให้ทางหน่วยงานก็คือทางธนาคารเขาเป็นคนโอนให้ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออแล้วนี่น่าบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้แตะต้องเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเงินนี้เลยนะคะ ก็มีคติเตือนใจนะคะ ลาภที่ไม่ควรได้ ก็ให้คืนเจ้าของเข้าไปนะคะ ตัวเราก็ต้องใช้คาถากันภัยนะคะ ก็คือมีสติอย่าโลภ ถ้าสงสัยก็ให้ถาม แล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะ จะได้ทันสมัยจะได้ไม่โดนหลอกนะคะ ก็อุตส่าห์มีเงินเข้า แต่ก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะคะ จัดการให้เรียบร้อยตามสามข้อที่ป้าปอบอกมานะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาเตือนภัยกันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ